หนังเปิดที่สวีเดน แจ็คอยู่กับหญิงคนรักชื่ออิงกริด แต่ไม่นานก็มีมือปืนซุ่มยิงเขา เขาโต้กลับด้วยความเยือกเย็นที่น่าตกใจคือ เขายิงอิงกริดทิ้งด้วยตัวเอง เพราะใครก็ตามที่รู้จักเขาคือเป้า นี่คือโลกของแจ็ค ทุกความสัมพันธ์คืออันตราย แจ็คหนีไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ในเทือกเขาอับรุตโซของอิตาลี เขาใช้ชื่อปลอมว่าเอ็ดเวิร์ด และทำทีเป็นช่างซ่อมกล้อง แต่จริงๆ แล้วเขากำลังรอคำสั่งจากนายจ้างลึกลับชื่อพาเวล ในหมู่บ้านนี้เขาเริ่มพยายามเป็นคนธรรมดา ไปกินกาแฟ พูดกับชาวบ้าน และพยายามไม่เป็นเงาอีกต่อไป พาเวลให้แจ็ครับงานสุดท้าย สร้างปืนพิเศษให้หญิงลึกลับชื่อแมทธิว เธอคือนักฆ่าอีกคน และอาวุธที่เธอสั่งคือ ปืนสไนเปอร์ขนาดเล็ก ซ่อนง่ายแต่แม่นยำ แจ็ครับงานแบบไม่เต็มใจ แต่ก็ลงมืออย่างมืออาชีพ เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกล่าตามเกม และเขาไว้ใจใครไม่ได้เลย แม้แต่แมทธิว ในระหว่างนั้น แจ็คเริ่มมีความสัมพันธ์กับหญิงโสเภณีชื่อคลาร่า เธอมีท่าทีอบอุ่น จริงใจไม่ซักถาม สิ่งที่เริ่มจากการซื้อเวลากลายเป็นการหลงรัก แจ็คเริ่มตั้งคำถามว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาเลิกฆ่า เลิกหลบหนี แล้วมีชีวิตปกติกับเธอ แจ็คไปพูดคุยกับฟาเธอร์เบเนเดตโต นักบวชท้องถิ่น นักบวชถามเขาว่า คุณกลัวพระเจ้าหรือเปล่า แจ็คตอบกลับว่า ฉันกลัวตัวเองมากกว่า สิ่งนี้สะท้อนว่าแจ็คกำลังต่อสู้กับความผิดในใจ เขาอยากเปลี่ยนแปลง แต่บาปเก่าไม่ยอมปล่อยเขาไป ในวันที่ส่งมอบปืนให้แมทธิว แจ็คสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ เธอพยายามลอบยิงเขาด้วยปืนที่เขาสร้างเอง แต่แจ็ครู้ล่วงหน้า เขาเปลี่ยนระบบปืนให้ระเบิดใส่คนยิง แมทธิวถูกสังหารในทันที แต่คลาร่าก็หายตัวไปจากหมู่บ้าน แจ็ควิ่งตามหาเธอ และสุดท้ายพบว่าเธอยังรอเขาอยู่ แจ็คพาคลาร่าไปที่ริมแม่น้ำที่เงียบงามที่เขาสัญญาว่าจะพาเธอหนีไปด้วยกัน เธอยิ้มอย่างสงบ แต่แล้วแจ็คทรุดลงกระทันหัน ทาแคร์เขาถูกยิงโดยพาวเรลเมื่อก่อนหน้านี้ เขาหนีมาได้แต่บาดแผลสาหัส ภาพสุดท้าย แจ็คนั่งในรถเงยหน้ามองท้องฟ้า คลาร่ากรีดร้องวิ่งเข้าหาเขา จบลงโดยไม่มีคำพูดใด ๆ แจ็คหมดลมหายใจในที่สุด ท่ามกลางความเงียบ